สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงจีนนะคะแล้วก็ดูซีรีส์อยู่เป็นเพื่อนกันเป็นประจำเลยนะคะสำหรับใน episode นี้ค่ะก็ต้องพูดถึงคุณจางว่านอี้หน่อยนะคะก็ลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจคุณจางว่านอี้ที่จะเดินบนเส้นทางของวงการบันเทิงจีนได้อย่างแบบว่าไปถึงในจุดที่แบบเป็นแถวหน้าโลดๆเลยนะคะรออยู่นะคะก็เส้นทางนะคะในวงการบันเทิงของคุณจางว่านอี้นั้นนะคะไม่ได้โรยไปด้วยกลีบดอกไม้นะคะเพื่อนๆก็มีการฝ่าฟันมาเยอะนะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะคะคุณจางว่านอี้เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะคะแต่ว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างที่พวกเราเนี่ยได้ได้คุ้นเคยกับคุณจางว่านอี้ก็คือต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์นะคะแต่ว่าคนจีนเนี่ยเขาจะแบบออชอบแล้วก็จำคุณจางว่านอี้ได้จากอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องนั้นกันว่าที่จีนนั้นนะคะมีกระแสแล้วก็การพูดถึงคุณจางว่านอี้แบบอย่างไรกันบ้างนะคะคุณจางว่านอี้นั้นนะคะในช่วงแบบปีสองปีที่ผ่านมานี้เรียกได้ว่าชื่อเสียงแบบดีมากๆเลยนะคะรักษามาได้ดีแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะรู้ว่าเขามีโปรเจกต์ที่เขาได้เป็นพระเอกพระเอกพระเอกลวดเลยใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยรับบทเขาเรียกว่าบทสนับสนุนเล็กๆน้อยๆมาก่อนนะคะหลายเรื่องมากๆเพราะว่าเขาเข้ามานะคะในวงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะคะแต่ว่าพอมาเพิ่งแบบจะมีกระแสเยอะๆในช่วงแบบปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่แบบ เอ่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่พวกเราได้ยินชื่อแล้วก็จำคุณจางว่านอี้ได้นะคะสำหรับแฟนๆที่อยู่นอกประเทศจีนนั่นเองค่ะหวานว่านะคะเรื่องที่แบบถ้าพวกเราบอกว่าจางว่านอี้ปุ๊บนะคะทุกคนในเมืองไทยต้องตอบว่าห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ป่ะ <laughs> น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละนะคะก็สำหรับตัวของซีซั่นที่หนึ่งนะคะก็ on air ไปเมื่อปี ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะแล้วก็มาปีนี้นะคะยี่สิบสี่ก็คือเป็นซีซั่นที่สองนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้ก็มีผลงานต่อเนื่องค่ะซ่อนรักชายาลับนะคะซึ่งก็แสดงคู่กับคุณหวังชูหลันด้วยนะคะโอ้หลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะคะก็ผู้ชมส่วนใหญ่นะคะมีความรู้สึกเชิงบวกค่ะเป็นบวกให้กับคุณจางว่านอี้นะคะคุณจางว่านอี้ทักษะการแสดงเขาดีนะคะแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ต้องพัฒนามาเยอะเช่นเดียวกันแต่ก่อนก็เป็นก้อนหินดินทรายมาก่อนเช่นเดียวกันก็แข็งนะคะก็บอกแล้วเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะแต่ว่าสำเร็จการศึกษามาจากแผนกตรงๆเลยค่ะก็คือจากการแสดงเนี่ยนะคะของ Beijing Film Academy นะคะด้วยพื้นฐานทางวิชาชีพนี้นะคะก็ทำให้เขานั้นนะคะเรียกได้ว่าได้รับการฝึกอบรมมาอย่างเป็นระบบค่ะแล้วก็ถือได้ว่าใครที่จบจาก Beijing Film Academy หรือว่าหรือว่าสถาบันที่เป็นทางด้านของการแสดงโดยเฉพาะเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าตัวครึ่งหนึ่งของเขาหลังจากที่จบการศึกษาเนี่ยก็คือมีความเขาเรียกว่ามีรากฐานที่มั่นคงนะคะของ ของวิชาชีพในตัวอยู่แล้วนะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็คือโอกาสค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็คือโอกาสที่จะได้เดินมาเรื่อยๆแบบไม่ไม่สะดุดหรืออะไรก็ตามหรือสะดุดน้อยที่สุดในวงการบันเทิงนะคะ คุณจางว่านอี้นั้นนะคะ ก็มีเหล่าซือนะคะ ที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงจีนเนี่ยก็แบบพูดถึงเด็กคนนี้ในแง่ดีมากๆเลย บอกว่าเออ มีแววนะ แล้วก็มีความจริงจัง มีความแบบทนต่อการทำงานหนักมากๆเลย ก็เลยพอพอมีกลุ่มของเหล่าซือนะคะ ก็คือแบบอาจารย์ที่อยู่ในในแบบ Beijing Film Academy ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้กำลังใจแล้วก็แบบพูดกับสื่อด้วย ก็เลยทำให้คุณจางว่านอี้นั้นนะคะ ได้รับความสนใจจากทางค่ายด้วยนะคะ สังเกตว่าคุณจางว่านอี้ตอนนี้เนี่ยจะเล่นซีรีส์นะคะ ให้กับทางด้านของ Tencent Video ด้วยนะคะ ก็มีผลงานออกมาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะถ้าเพื่อนๆจำไอ้นั่นได้อะอะไรนะ The Age of Awakening นะคะ ถ้าคือตอนนั้นเป็นละครซีรีส์จีน costume โบราณแนวไอดอลนะคะ ก็จริงๆแล้วมีบทของคุณจางว่านอี้อยู่ด้วยนะคะ ตอนนั้นเล่นเป็นเฉินเหยียนเหนียนใช่ไหมคะ เออ เฉินเหยียนเหนียนในเรื่องนั้น ซึ่งก็มีบทนิดนึงนะคะ ตอนนั้นหน้ายังแบบโอ้ยละอ่อนมากเลยนะคะ <laughs> ความความเป็นหล่อแบบมีมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีกราม มีเหลี่ยมอะไรเงี้ย ตอนนั้นยังไม่ชัดนะคะ แต่ว่าก็ดูหน้าตาเด็กๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบเออย้อนไปดูผลงานเก่าๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะ ดูผลงานใหม่ๆไปเลยดีกว่า เพราะว่าบอกแล้วว่าผลงานเก่าๆนั้นบทของคุณจางว่านอี้ออกมาเพียงแค่แบบไม่กี่ฉากเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็เห็นถึงความมีเขาเรียกอะไร เห็นถึงความมีออร่าของเขาแหละ แต่ว่าก็ไม่สามารถจะเด่นไปกว่าตัวของแบบทั้งพระเอกแล้วก็พระรองหนึ่ง สอง สามอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ก็มาเรื่อยๆนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เรื่องต่อๆมานะคะ เขาก็ได้รับบทมาเรื่อยๆ เช่นเดียวกันบางเรื่องนะคะ ก็เล่นเล่นเหมือนกับตัวละครในช่วงอายุ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบสาม ปีนะคะ มันเป็นบทอะไรนะ เป็นเรื่องนี้ไม่รู้ on air ที่ที่ไทยหรือเปล่านะคะ บทของหลิวเส้าฉีค่ะ บทนี้ก็เป็นละครแนวรีพับลิกันนะคะ Republic ของคุณจางว่านอี้ซึ่งเคยเล่นเป็นตัวละครสมทบมาแล้วนะคะ ก็ทำให้คนจีนที่แบบนอนอยู่บ้านดูทีวีนั้นก็เริ่มรู้จักคุณจางว่านอี้ เพราะว่าคุณจางว่านอี้หล่อมากเช่นเดียวกันในเรื่องนี้ <laughs> คือบอกแล้วเล่นมาตั้งแต่คือตัวละครน่ะตัวละครตั้งแต่อายุ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ปี เพราะฉะนั้นมันมีความพัฒนาการของการแต่งตัวอย่างน้อยก็ผมแหละ ผมในช่วงอายุ ยี่สิบสาม ปีต้องใส่เจลนะคะ ลากเรียบเลยทีเดียวก็มีความหล่อไปอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วคนจีนน่ะเขาชอบดูกันนะคะ ในเรื่องของของสาธารณรัฐจีนในตอนนั้นเป็นซีรีส์แบบแนวสรรเสริญผู้นำนั่นเองนะคะทีนี้หลังจากนั้นนะคะก็จะมีถ่ายทำเนาะตอนถ่ายทำเรื่อง ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นั้นก็เป็นข่าวว่าเออคุณจางว่านอี้จะมารับบทซางเฉียนแต่ว่าตอนถ่ายทำก็ไม่ได้รับการพูดถึงเยอะมากนักนะคะเพราะตอนนั้นก็จะมีชื่อเสียงของคุณเติ้งเหวยเนาะมาแล้วสำหรับประเทศไทยนะสำหรับประเทศไทยเพราะฉะนั้น ชื่อของคุณจางว่านอี้ก็จะไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงสักเท่าไหร่นะคะจนกระทั่งแบบรอให้ on air ถ่ายทำเสร็จแล้วก็รอ on air นั่นเองแต่ว่ามันมีอีกเรื่องนึงที่พอ on air มาก่อนนะคะเรื่องที่เป็นหมอเรื่องนั้นก็ได้รับคำชมเช่นเดียวกันเพราะว่าคุณจางว่านอี้แสดงได้ดีมากๆเลยนะคะเป็นเป็นคุณหมอซึ่งร่างกายของคุณหมอเองก็เป็นถ้าจะเรียกว่าอะไรดีเป็นเด็กพิเศษมาก่อนเออเป็นเด็กพิเศษมาก่อนนะคะแล้วก็แบบมี มีทุกอย่างเออพอมีทุกอย่างหมายความว่ามีทั้งจริยธรรมของความเป็นหมอมีทั้งความสามารถของการเป็นหมอด้วยนะคะซึ่งในเรื่องนี้ก็คนจีนก็แบบเออในในจีนบูมนะสำหรับเรื่องนี้มีคนพูดถึงเยอะเลยแต่ว่าในเมืองไทยก็ค่อนข้างจะเงียบนิดนึงสำหรับซีรีส์เรื่องนั้นน่ะนะคะละครยอดฮิตของเขาในประเทศจีนนะคะมีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเป็นเรื่องที่เขารับบทเป็นเฉียวเอ้อเฉียงนะคะโอ้เรื่องนี้ทุกคนแบบเป็นไวรัลเลยอะพูดถึงการแสดงของคุณจางว่านอี้นะคะเรียกได้ว่าคนจีนทั้งประเทศเลยนะคะชอบเขามากๆเลยจากเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องอะไรนะเฉียว Family Children อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> ก็มันแบบเออจริงๆเข้าไทยนะเรื่องนี้เข้าไทยใช่ไหมแต่ก็เงียบกริบเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นแนวแบบเป็นแนวเอ่อดราม่าเป็นแนวครอบครัวเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นแนวส่งเสริมความรักความเข้าใจในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะนี้ตัวละครนะคะเฉียวเอ้อเฉียงนั้นก็เรียกได้ว่าทำให้คุณจางว่านอี้นั้นแบบเออได้รับการพูดถึงในประเทศจีนเป็นอย่างมากเลยนะคะเออเขานับเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบคนจีนชอบบทของคุณจางว่านอี้มากๆเลยนะคะมีความสำคัญมากๆต่ออาชีพนักแสดงนะคะของคุณจางว่านอี้ในวงการบันเทิงจีนเลยล่ะค่ะบทนี้นะคะก็คือเออเฉียวเอ้อเฉียงนั้นเป็นเป็นลูกชายคนที่สองของตระกูลเฉียวนะคะแล้วก็มีความแตกต่างจากพี่ชายคนโตของเขาที่ฉลาดแล้วก็เรียนเก่งอ่านหนังสือแบบขยันเอางี้นะคะถึงแม้ว่าตัวของเฉียวเอ้อเฉียงนั้นจะมีคุณสมบัติเด่นสุดๆก็คือมีความแบบจิตใจดีเมตตากรุณาแต่ว่าเขานั้นมีความเขาเรียกอะไรความความแดจังกึมความความแดจาวูเยอะนิดหนึ่งก็คือคนอื่นจะมองเขาเหมือนแบบค่อนข้างจะไม่ไม่เร็วคือเป็นคนไม่ค่อยมีไหวพริบเป็นคนค่อนข้างจะโง่นั่นเองแล้วก็ที่สำคัญคือบทนี้ก็จะมีความดื้อรั้นมากนะคะคือเขาเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยค่ะเป็นลูกชายคนรองของตระกูลเฉียวที่แบบ <laughs> เขาเรียกว่าพีคขึ้นมาเลยนะคะทีนี้สำหรับบทนี้นะคะคนดูก็บอกว่าเออการใช้ทักษะการแสดงในเรื่องของน้ำเสียงสายตาแล้วก็การแบบเคลื่อนไหวเพียงเล็กๆน้อยๆของของตัวละครเฉียวเอ้อเฉียงเนี่ยมันทำให้ละครเรื่องนี้เหมือนมีเหมือนแบบเป็นตัวละคร เฉียวเอ้อเฉียงที่มีชีวิตขึ้นมาจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคือคนจีนเขาก็ชอบอะไรเรียวๆแบบนี้เขาก็เลยชอบแบบเออแบบชอบตัวละครตัวนี้ที่คุณจางว่านอี้แสดงมากๆเลยค่ะแล้วอาจจะด้วยความที่ว่าเรื่องนี้นะคะเขาแสดงได้ดีดังนั้นเรื่องอื่นๆอย่างเรื่อง Love Apartment อะไรแบบนี้ก็จะได้รับบทใกล้ๆเคียงๆกับตัวละครเฉียวเอ้อเฉียงเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีนักข่าวในวงการบันเทิงนะคะแซวคุณจางว่านอี้จากเรื่องแบบ Love Apartment เนี่ยที่มีบทมันเหมือนกับคล้ายกับตัวละครเฉียวเอ้อเฉียงนะคะประมาณว่าจางว่านอี้เป็นนักแสดงที่แบบเออได้รับบทโง่เหมือนสวรรค์เลือกเอาไว้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะคือคือคำมันเหมือนกับประชดนั่นแหละมันเป็นเหมือนกับสำสำนวนการเขียนข่าวของนักข่าวบันเทิงจีนนะคะมันเหมือนการการแซวๆกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอเราฟังแล้วเนี่ยความหมายมันก็ไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณจางว่านอี้ก็ต้องออกจากตัวออกออกจากตัวของบทนั้นออกมานะคะ ต่อมาก็ได้มานี่แหละค่ะพอเรื่องของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะได้ on air ออกมาก็กลายเป็นว่าเกิดเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะคะเป็นอีกมิติหนึ่งของคุณจางว่านอี้เพราะว่าตัวละครซางเฉียนในบทละครนั้นนะคะก็วางไว้ว่าเป็นตัวละครที่เป็นพระเอกในเวอร์ชันละครนั่นเองนะคะก็ขออวยพรนะคะให้คุณจางว่านอี้ของพวกเรามีผลงานเยอะๆนะคะให้พวกเราได้ชมกันค่ะถัดจากเรื่องซ่อนรักชายาลับนะคะก็ยังมีเรื่อง The Rise of Ning ที่แสดงคู่กับน้องเหรินหมินด้วยนะคะเรื่องนั้นก็บทพระเอกก็ต้องมีความเย็นชาแล้วก็มีความโหดๆด้วยแต่ก็รักนางเอกสุดๆเช่นเดียวกันนะคะรับรองได้เลยว่าเรื่องนั้นน่ะเรื่องไอ้ The Rise of Ning นะจะต้องมีการดัดแปลงนะคะบทละครจากนิยายต้นฉบับเยอะมากๆเพราะว่าในนิยายมันเอามาทำไม่ได้จริงๆเพื่อนๆมันเป็นเรื่องที่มันที่มันมีคำว่าศีลธรรมจริยธรรมเข้ามาควบคู่ด้วยนะคะไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้นะคะเป็นความนัวๆของแบบชีวิตของทั้งเออคือนางเอกอ่ะเป็นตัวเดินเรื่องหลักเพราะว่านางเอกนั้นเหมือนกับฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่ในละครก็คงจะทำแบบฟื้นคืนชีพไม่ได้แล้วในชาติที่แล้วก็มีสามีอยู่แล้วสามีก็ยังมีชีวิตอยู่คือ <laughs> แล้วสามีใหม่นะคะอย่างเอ่ออย่างพระเอกหลัวเซินหยวนของพวกเราเองก็แบบอืมก็เคยเป็นพี่ชายมาก่อนด้วยถึงแม้ว่าจะพิสูจน์แล้วก็ตามในในในตัวของนิยายก็คือไม่ใช่พี่น้องที่มีสายเลือดเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะแต่บอกได้เลยว่ามินเมย์ค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีการดัดแปลงนะคะบทละครไปจากนิยายต้นฉบับเยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่านะคะยังมีผลงานของคุณจางว่านอี้ให้พวกเราเนี่ยได้ดูกันอีกมากมายหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้วแน่นอนก็คือ The Rise of Ning นะคะแล้วก็เรื่องซ่อนรักชายาลับนี่ก็กระแสดีมากๆเลยนะคะแล้วก็กำลังจะจบลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็ทะลุสามสิบสองตอนขึ้นไปแล้วนะคะเหลืออีกประมาณไม่เกินแปดตอนก็จบแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเออจำคุณจางว่านอี้ได้จากเรื่องไหนนะคะสำหรับหวานเองก็ต้องยอมรับว่าเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็เออถ้า ข่าวลบๆของคุณจางว่านอี้ไม่มีนะ แต่ว่าเขาจะมีแบบเนี่ยมีแค่แซวๆจากพวกนักข่าววงการบันเทิงประมาณว่าบางทีบางคนก็จะบอกว่าส่วนสูงของคุณจางว่านอี้ไม่ค่อยสูงมาก แต่ไปดูก่อนนะ <laughs> ส่วนสูงของเขาก็คือทะลุหนึ่งร้อยแปดสิบเช่นเดียวกันเนาะอ่ะล่ะค่ะ แต่ว่าก็ยังมีมีเหมือนนักข่าวก็แซวๆว่าเออดูดูเตี้ยๆนะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ถือได้ว่าไอ้ตัวแบบแซวๆนะคะ ข้อความแบบนี้ถือว่าโอ้โหน้อยมากเพื่อนๆ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีอะไรที่เป็นแง่ลบเลยนะคะ ถ้าไปเทียบกับแบบดาราท่านอื่นๆที่พวกเราก็แบบชอบๆเขาอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็เหมือนกับว่าคุณจางว่านอี้นั้นถือว่าซอฟต์มากๆเลยนะคะ หวานว่าจุดที่สำคัญก็คือเขาได้รับความแบบเมตตานะคะ ความรักจากเหล่าสื่อนั่นแหละค่ะ ก็มีคนแบบให้กำลังใจนะคะ คุณจางว่านอี้แล้วก็ให้โอกาสเยอะด้วยนั่นเองนะคะพวกเราเนาะทำได้อย่างเดียวคือรอชมผลงานนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจคุณจางว่านอี้เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้มีผลงานออกมาเยอะๆนะ เอาล่ะค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ